ทมีแซวบ่
เราว่างมเศร้าอยู่จักยังมือนี่แล้วว่าเราถาฟังข่าวแล้วว่าโอ้ยงมเศร้าสตูดิโอมือนี่
โอ้ย
นี่แหละพี่การ
บัตรเฟซบุ๊กเพิ่นได้บ่
บ่มีปัญหานะครับอ่ะเข้ารายการไอ้เล็กคอร์แล้วนะครับไอ้ตัวนั้น
พอได้เวลากุ๊กกุ๊กก็มา คือเก่า ขอฝากเสียงลำเสียงเว้า
นั่น นั่น
ผส
คือดีเลย
มสายลมไปหาแฟนแฟ
แต่
น ข้าน้อยจังโก้หนึ่ง
ผมเต่าบ้านนา คิดหอดเหลือแสนขอฝากเสียงลำ
เหลือแสน ฝากเสียงลำเสียง
เสียงแคน
ไปหาแฟนแฟนเสียงลำยามบ่ายวู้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 
ไปหาแฟ นเสียงลำยาม บ่าย ขอต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่รายการ
เสียงลำยามบ่าย
ครับผม
กราบขอบพระคุณหลายๆขอบคุณคอสตูมเสื้อผ้า
นะครับสวัสดีพี่น้องไปยังแฟนเพจทุกคู่สู่คนกันแล้วกันครับผม
ทุก ผู้ทุกคน
พี่น้องที่รอนานมาหันนะครับว่าเป็นอย่างครับพี่น้องครับเพราะว่าพี่น้อง <laughs> เอาโทรศัพท์เข้ามาแต่ที่นี่มันหลายโพดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทักทายพี่น้องก่อนไอ้เข้ารายการเลยกันแล้วกันเพราะว่าพี่น้องเข้ามา ละเอา
อ่ะดีมาก
ทักทายครับสวัสดีครับผม
ดีมากๆเลยทักทายนะคะขอโทษด้วยนะคะ
นะครับช่วงแรกแหกบานนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเข้าเรื่องเข้าเล่าเกี่ยวกับหลายๆเรื่องเลยนะครับโอ้มีข่าวสารมากมายเด้พี่น้องมื้อนี้นะครับ เริ่มต้นเลยครับพี่น้องครับช่วงแรกนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ5 ธันวา
หาท่านว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติเพราะฉะนั้น
ครับผม
ผู้ใดมีคุณพ่อ ผู้ใดมีดวงใจของเจ้าของอวยพรให้เพิ่นมอบของขวัญให้เพิ่นสิได้บุญสุนทานหลายหลายเนาะครับเนาะ
แม่นแล้วนะครับ
ให้เพิ่นเป็นร่มโพร่มไทรของพวกเฮามีหยังก็คอยเตือน บางที่นี่ถ้าไปทำความผิดพลาดไปเพิ่นเตือนเฮาก็เดินทางถูกต้องกะยิ่งดีเนาะครับเนาะ
ดีมากเลยนะครับสำหรับนะครับเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับลูกๆทุกคนเนี่ยเขาตื่นมาเห็นบอกว่ามื้อนี้เป็นไปทำบุญกันหลายอยู่เด้นะครับ
อู้
สำหรับอยู่ทางของทรงเฮานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับเห็น หลายๆคนเด็กหน่อยมากกับคุณพ่อพร้อมคุณตัว
ครับผม
มาเยี่ยมเยียนรายการดีมากๆเลยทีเดียวพาเด็กหน่อยมาชม
ครับผม
การจัดรายการเป็นการทัศนศึกษาไปในตัว
ถูกต้อง มาเอาความรู้ก็แล้วกันนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะสะสมประสบการณ์ให้ครับเด็กน้อยเด็กแน่ไปนะครับคุณพ่อคุณพามาเที่ยวได้เด้อครับผม
ครับผม คุณละ ครับ
พามาเยี่ยมชมรายการได้นะครับ
มีคุณพ่อหลายๆคนบอกว่าอยากได้เสื้อแบบอาจารย์เต๋าบ้านนานี่ไปหาได้หมองใดน้อว่าซั่นว่า
ครับผม
ฮะ
หมายถึงว่าไปทางคุณเลยบอกครับ
ไปทั้งหมดเลย
เจ้า บรรยายให้เพิ่นฟังนะครับมีอย่างแน่บาทเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้างามๆผ้าคล้องข้อสวยๆบ่ต้องไปไกลเด้อพี่น้องเด้อ ไปที่เตางอย
ครับผม
เตางอยนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปกราบไหว้พญาเตางอยสิมีช็อปบริการเสื้อผ้าหน้าแพรมากมายก่ายกองของเจ๊กุ้ง ไว้บริการ บ่ว่าสิเป็นผ้าพันคองามๆ แบบของอาจารย์เต๋าบ้านนา หรือว่าสิเป็นเสื้อที่เพิ่นใส่อยู่ หรือว่าสิเป็นซิ่นงามๆ หลายอย่างหลายแนว เพิ่นสรรหามาไว้ต้อนรับพี่น้องป้องปายทั่วฟ้าเมืองไทย ป๊าด เห็นเขาฟ้อนอยู่อันงานพระธาตุเชิงชุมบ่พี่น้อง นี่ล่ะผ้าซิ่น ตีนซิ่นงามๆ สวยๆ ลวดลายสวยๆ แบบนี้ มีที่เจ๊กุ้งเต่างอย
ครับผม
นั่น และกะพี่น้องเอ้ย เสื้อคุณหนูคุณน้องในบัดนี้ คุณหนูคุณน้องเพิ่นก็เอามาต้อนมาฝาก ผ้าพันคองามๆ เพิ่นก็เอามาต้อนมาฝาก ไปเที่ยวกันได้ที่พญาเต่างอย เต๋าบ้านนาเป็นผู้เอามาเสนอบอกพี่บอกน้องพุ้นละ กองเจ่งเพ่งพี่น้องเอ้ย ของงามของฝากของต้อน ไปได้นะครับที่เต่างอยครับท่าน เจ๊กุ้งยืนบริการยิ้มเปื่อยๆ ว่าแม่นดาราอยู่หั่นนะครับเด้อ
สุดยอดเลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากผลงานใหม่ล่าสุด จินตหรา พูนลาภ ก้อนหินก็มีหัวใจ
ครับผม
พร้อมกับขอฝากกดซับสไครบ์ครับ เข้ามาในจินตหราชาแนล กดซับสไครบ์คนละสับสองสับ กราบขอบพระคุณ
ครับผม
วันที่เท่าไหร่ครับ เราจะไปที่ยโสธร
วันที่ 21 ธันวาคมนี้นะครับ พี่น้อง
พี่น้องป้องปายอย่าลืมไปพ้อกันครับ ไปพ้อกับจังโก้1 เต๋าบ้านนา สิไปจัดรายการสดๆ อยู่ที่ลานพญาคันคาก
ครับผม
ไปพ้อไปม่วนซื่นโฮแซวกัน
ครับ
เอาละ บรรยากาศรายการเสียงลมยามบ่าย เดินทางมาช่วงสุดท้ายครับ
ครับ
ข้าน้อยจังโก้1ครับ
เต๋าบ้านนาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ